ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า มาจริยะปหานสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่อง เพื่อละ เพื่อตัด ความตระหนี่ สำหรับการประพฤติปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมก็เพื่อที่จะ ละ ความตระหนี่ ความโลภ ความโกรธความหลง แต่ในพระสูตรนี้ก็คือ ละจากความตระหนี่หรือว่าความโลภนั่นเอง หรือว่ามัจฉริยะตัวความตระหนี่ ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อละเพื่อ ตัดขาด จากความตระหนี่ห้าประการด้วยกัน เรามาดูว่าการปฏิบัติธรรมเพื่อละความตระหนี่อะไรบ้างหนึ่ง ความตระหนี่อาวาส อาวาสก็เป็นความตระหนี่ของ ใจของคนเราประการหนึ่ง ความตระหนี่ตระกูล ก็เพื่อที่จะตัดความตระหนี่ตระกูลในประการที่สามก็คือ ความตระหนี่ลาภ ก็ละ หรือว่าตัด จากลาภในการปฏิบัติธรรม ก็เพื่อที่จะ ละจาก ลาภสักการะ ในประการที่สี่ ตนีวรรณะหรือว่าตนีความสุข ก็ เป็นการละ การประพฤติปฏิบัติธรรมก็เพื่อละความสุข ละวรรณะ ที่มีอยู่ในใจตนเอง ในประการที่ห้า ละความตนีธรรมหรือว่าละความรู้ ก็ไม่อยากให้ใครมีความรู้อย่างนี้ก็คือ ประพฤติปฏิบัติธรรมก็เพื่อละความตนี และการประพฤติปฏิบัติธรรมก็คือเป็นการละ ที่ว่าปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมปฏิบัติอะไรเนี่ย ทำไมถึงจะต้องไปปฏิบัติธรรมทำไมถึงจะต้องไป อยู่กุฏิคนเดียวอยู่ป่าคนเดียวหรือว่าอยู่คนไม้คนเดียวอะไร ก็เพื่อที่จะละสิ่งเหล่านี้นั่นเอง ถ้าอยู่ได้ก็ถือว่าปฏิบัติได้ใจก็ ค่อยทยอยละในสิ่งเหล่านี้ไป ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ตระกูลลาภ วรรณะหรือว่าความรู้ ข้อความเหล่านี้ก็มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายปัจจการนิบาตพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองข้อที่สองร้อยห้าสิบห้าหน้าที่สามร้อย